เปิดตลาดวันแรกอเจ้าก็ทำตลาดแตกเลยจ้า เหล่าแฟนคลับยกขบวนมาให้กำลังใจรอนและจ๊ะจ๋า คู่ชิปจากซีรีส์ฮิตติดเทรนด์พรหมลิขิตที่ขอข้ามยุคมาบุกตลาดสร้างสีสันในงาน ลิ้นติดโปรแฟร์66 ของคู่ซี้ก้องท็อป ที่จัดหนักจัดใหญ่ส่งท้ายปี คึกคักช็อปชิมอร่อยฟินทุกโซนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 ธันวาคม ณ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B เปิดตลาดปุ๊บ ก้องปิยะก็ชวนอเจ้ารอนจ๊ะจ๋าเดินทักทายโปรยความสุข ส่งรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะให้กำลังใจบรรดาพ่อค้าแม่ขายแบบใกล้ชิด โปรโมทจัดหนักจัดเต็ม เติมพลังใจเต็มอิ่มให้พ่อค้าแม่ขาย ขายดิบขายดีตลอด 10 วัน
ครับก็วันนี้นะครับก็มางานลิ้นติดโปรแฟร์ครับอิ่มหนำสำราญก็ดีใจครับเพราะว่าอย่างตัวงานเนี่ยแน่นอนว่าคือของกินเยอะมาก แล้วก็งานจะจัดวันที่เท่าไหร่หรือเท่าไหร่เราต้องรู้
ใช่ค่ะ วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายของปีแล้วอยากให้มางานกันเยอะๆค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ปกติแล้วก็สายช็อปสายชิมค่ะ
ก็ประมาณหนึ่งเลยนะครับก็คือจริงๆเป็นคนอย่างผมเนี่ยก็คือกินเก่ง <laughs> ถ้าช่วงไหนไม่ได้ทำงานได้เยอะใช่ไหมครับไม่ได้ออกกล้องก็คือโอ้โหจัดเต็มมากแก้มจะมาก่อนเลย นะแต่ช่วงไหนงานเยอะนะก็จะแบบคุมนิดนึงหรือ
หรอ <laughs> ตอนพรหมลิขิตก็ดูไม่คุ้มนะคะ
ยังไง ถ่ายสามเรื่องอะเหนื่อยอะเหนื่อยอะไรใช่ก็จริงๆชอบครับชอบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ใครที่เป็นสายชิมคืออยากให้มางานนี้เพราะว่ารวมของแบบของอร่อยของเด็ดแบบมี
อ๋อโอเคโอเค ร้านดังร้านเด็ดร้านอร่อยจัดเต็ม
ใช่ แล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยตามชื่องานครับที่ติดโปรแฟร์
ชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ ที่เป็นของกิน อะไรกินได้ก็กินหมดเลยใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงไหนทำงานก็ต้องลดนิดนึง
เหรอเหมือนกันถามกลับเหมือนกันเหรอ
ก็คือใช่ค่ะ อาจจะโดนสั่งให้ลดแต่ว่ามันคือความสุขนะคะ การกินก็เลยรู้สึกว่างานนี้แหละ คืองานของเราค่ะ
ก็คือตอบโจทย์เลยมีทุกอย่าง
ตอบโจทย์ใช่
โอ้สุดๆครับ กินกันแบบว่าต้องแบบจนต้องแบบกลัวคนอื่นเห็นว่าเรากินอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวโดนดุอ่ะ
พี่นายบอกว่าผู้กำกับบอกว่าจ่าลูกหยุดก่อน
พุ่มกับ
หยุดกินก่อน
ใช่ครับ
กับข้าวที่เราเห็นที่ทำกันในละครคือเกลี้ยงไม่เคยเหลือ
ก็เอาเป็นว่าบางทีทีมพ็อปทำเสร็จอ่ะก็คือหยิบกินแล้วอ่ะหยิบกินแล้วยังไม่ได้ทันถ่ายเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูไปบางอย่างเนอะ
หยุดกิน ใช่ นี่ก็ต้องดูใช่ค่ะ
ดูไปบางอย่างไงเพราะอันไหนสวยงามก็จะไปแตะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่รู้ตอนนี้คือร้านมันหลากหลายมากเลยครับมันเยอะ
มันเยอะมากใช่ค่ะ
มากจริงๆก็เลยพอเดินผ่านมาก็ยังไม่ได้มีอันไหนที่เลือกเป็นพิเศษครับเพราะว่าอยากเข้าหลายหลายร้านมาก
อยากเข้าหลายร้าน
เดินดูแล้วโหตาลายมากด้านหน้าด้านหลังเต็มไปหมดเลยก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายช็อปนะครับแล้วก็สายชอบทานอาหารนะครับก็ฝากเอาไว้ครับงานลิ้นติดโปรแฟร์ครับ จัดตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับก็มาช้อปปิ้งกันได้ก่อนเขาเรียกว่าตอนสิ้นปี
เป็นปีใช่แล้วก็มีอาหารหลากหลายมาก
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้ภาคอีสานมาหมดเลยครับ อาหารไทยอาหารฝรั่งก็คือมีครบสำหรับคนที่เป็นนักชิมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ งานนี้
ใช่ครับมีโปรโมชั่นอย่างนี้ด้วย ครับ